ถือไมค์ อ่ะถือไมค์น้องซันอยากเล่าอะไรลูกเจอผีอะไรตอนไหนลูก
เจอผีขี้โกรธครับ
เจอผีอ๋อเดี๋ยวก่อนสื่อมวลชนยังไม่ทำงาน ไม่ได้สิสื่อมวลชนต้องเสมอภาค อ่ะน้องซันเล่าครับ เจอผีอะไรตอนไหนนะครับ
เจอผีขี้โกรธตอนที่แมลงวันมาตอมข้าวครับ
อ๋อแมลงวันมาตอมข้าว บอกเหตุก่อนก่อนที่แมลงวันจะมาตอมข้าวก็ไม่มีผีขี้โกรธเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แต่เจอผีตัวอื่นเปล่า เจอ <laughs> หรือว่าใจเฉยๆใจปกติ
ปกติครับ มีแต่ผีขี้โกรธครับ
อ๋อจากตอนนั้นใจปกติถ้าก่อนที่จะเจอแมลงวันใจปกติบอกครูได้ไหม ว่าใจหนูอยู่ตรงไหน เช่นหนูกำลังระลึกรู้ที่ก้นกระทบพื้นอยู่ หนูกำลัง รู้ลมหายใจอยู่ ใจปกติแปลว่าเราก็มีเสาที่ตั้งใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าหนูตอบได้ไหมว่าตอนนั้นที่หนูตอบว่าใจปกติ ใจหนูอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงแขนที่เคลื่อนไหวแบบนี้ครับ
โอ้โห
สา
อยู่ตรงแขนที่เคลื่อนไหวแปลว่าเขาเอา เอาเสาอะคือแขนใช่ไหมลูกคือกายใช่ไหมลูกนี่ไงใจปกติได้จริงๆใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า มีอีกไหมอยากเล่าอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะอาสาธุให้เพื่อนๆดังๆหน่อย
ธุ
สาธุ อ่าแบบนี้ควรได้กี่ดาวลูก
สามดาว หรือขอโทษ
อันนี้ ไม่มีที่ตั้งของใจ น้องซันเป็นแบบอย่างที่ฝึกได้ เขาฝึกเข้าก็ทำได้ ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมาฝึกที่นี่ฝึกที่อื่นมาก่อนด้วยเนาะไปบวชเนรมาแล้วด้วยนี่ใช่ไหม
ครับ
นี่ไงเห็นไหม ต่อเนื่องฝึกเข้าก็ทำได้ อ่ะสาธุ
สาธุ
สาธุพวกกับสามดาวนะ